Good morning ค่ะ เช้าแล้วนะคะเอาเช้านี้พูดกันถึงเรื่องที่นายกรัฐมนตรีบอกว่าสั่งกระทรวงมหาดไทย ให้ไปแก้กฎหมายเพื่อให้ต่างชาติเนี่ยสามารถมาเช่าที่ดินในประเทศไทยได้ยาวถึง 99 ปี แล้วก็สามารถซื้อห้องชุดหรือว่าคอนโดได้มากถึง 75% ของจำนวนทั้งหมดเลยนะคะ ซึ่งเรื่องนี้ฮือฮามากถึงขั้นที่ว่าหลายคนบอกโอ้โห ใช่สิเพราะเรามีนายกรัฐมนตรีมาจากภาคอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหมล่ะก็เลยออกกฎหมายแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยอันนี้เอื้อประโยชน์หรือเปล่าแน่นอนนายกรัฐมนตรีก็ต้องปฏิเสธอยู่แล้วว่าไม่ใช่ทางฝั่งรัฐบาลก็ต้องบอกอยู่แล้วว่าไม่ใช่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจมันเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจทีนี้เราก็ต้องฟังเสียงทั้งสองฝั่งฝั่งที่บอกว่านโยบายนี้ดีก็ต้องแน่นอนจากภาคสมาคมอสังหาต่างๆ18 สมาคมด้วยกันเขาก็บอกว่าอันนี้มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วมันแก้ปัญหานักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติที่เข้ามาพำนักหรือมาอยู่ในประเทศไทยหรือมาเช่าที่อยู่อาศัยแบบผิดกฎหมายรวมไปถึงเรื่องของการที่จะทำให้มันระบายสต็อกออกไปได้ด้วยเพราะตอนนี้ก็มีคอนโดหรือว่าห้องชุดเนี่ยค้างขายไม่ออกอยู่ตั้งเยอะตั้งแยะตั้งมากตั้งมายแต่ที่นี่ในฝั่งของคนที่เขาไม่เห็นด้วยหรือฝั่งที่เขาเป็นกังวลอย่างภาคประชาชนก็บอกว่าโอ้โหนี่ตอนนี้ไทยว่าประชาชนคนไทยมันจะกลายเป็นพลเมืองชั้น2แล้วใช่ไหมเดี๋ยวต่างชาติทะลัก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 เข้ามาแล้วเขามาอยู่แบบราชาในประเทศไทยเนี่ยเท่ากับว่าคนไทยเนี่ยก็ต้องไปแบบไปนั่งแบบว่าเป็นทำงานแบบ service เขาอะไรแบบนี้นะเพราะว่าคนไทยไม่สามารถที่จะไปซื้ออสังหาริมทรัพย์ในราคาปกติได้แล้วราคาอสังหาริมทรัพย์มันจะแพงขึ้นจนคนไทยเนี่ยจับต้องไม่ได้แล้วใช่ไหมรวมไปถึงข้อกังวลก็คือว่าทางดร.โสพลผู้เชี่ยวชาญด้านอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่ของประเทศไทยเนี่ยนะก็ให้แสดงทัศนะว่ามาตรการนี้มันไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงเนื่องจากว่าเอาจริงๆนะไอ้เรื่องคอนโดเนี่ยนะที่จะให้ถือครองจากปกติเนี่ย 49% ของจำนวนห้องชุดที่มีในตึกนั้นใช่ไหมให้เปลี่ยนไปเป็น 75% เนี่ยคือมันมีหลายที่ที่มันเต็ม 49% ไปแล้วเพราะฉะนั้นกระจายไปที่ตึกอื่น unit อื่นที่มันขายไม่ออกซะดีกว่าแบบนั้นอาจจะดีซะกว่าไม่ใช่ให้ไปเพิ่มของเดิม 49 กลายเป็น 75% รวมไปถึงเหตุผลความกังวลอะไรต่างๆเดี๋ยวมันจะเป็นเรื่องของพวกทุนต่างชาติสีเทาพวกการฟอกเงินด้วยพวกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดแล้วมันก็จะควบคุมยากควบคุมลำบากนั่นเองนะคะและแน่นอนเสียงจากคนไทยทั่วๆไปก็บอกว่าไอ้เรื่องที่ดินพวกนี้นะเอาจริงๆนะถ้าเพื่อประโยชน์คนไทยนะให้คนไทยมีที่ดินทำกินก่อนดีไหมอ่ะคุณพิธาขานรับเลยคุณพิธาบอกว่าคนไทย3ใน4คนไม่มีที่ดินทำกินเป็นของตัวเองยังต้องไปเช่าที่อยู่ยังต้องไปใช้ที่สปก.แล้วก็ยังต้องแบบไปบุกรุกมาแล้วก็โอ้โหสารพัดไปหมดที่ราชพัสดุอะไรแบบนี้เอาคนไทยให้ลืมตาอ้าปากได้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยกระเถิบถัดไปเป็นเรื่องของการดึงเงินต่างชาติเข้ามาในประเทศไทยอะอย่างเช่นที่บาร์เซโลนาที่สเปนนะคะเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็ประสบปัญหาเหมือนกันปีที่แล้วมีนักท่องเที่ยวเข้าไปที่สเปนที่บาร์เซโลนานะ16 ล้านคนนะ16 ล้านคนมันเยอะมากนะแล้วก็จะมีทั้งพวกที่อยู่สั้นมาเที่ยวกับอยู่ยาวแบบ long stay นะพวกนี้นะไปเช่าที่พักอยู่ที่บาร์เซโลนาจนกระทั่งคนในพื้นที่เองเนี่ยหนึ่งนะต้องไปแย่งในการเช่าที่อยู่ทีนี้พอ demand supply เนี่ยนะ demand มันเยอะใช่ไหม supply มันเท่าเดิมหรือมันน้อยนะมันก็เลยทำให้ราคามันสูงขึ้นคนบาร์เซโลนาไม่สามารถที่จะเช่าพื้นที่หรือว่าเช่าห้องในบาร์เซโลนา อยู่ได้แล้วเพราะมันแพงมากหลายประเทศทั่วโลกตอนนี้ก็ประสบปัญหาแบบเดียวกันคล้ายๆกันจนกระทั่งคนในพื้นที่หลายคนปฏิเสธนักท่องเที่ยวหรือชาวต่างชาติที่จะมาอยู่ในพื้นที่ของเขานั่นเองทีนี้ประเด็นน่ะเรื่องนี้มันยังไม่ทันได้คลอดออกมาที่นายกรัฐมนตรีก็ต้องสั่งการให้มหาดไทยไปจัดการทำต่อใช่ไหมคะคุณอนุทินบอกยังไม่ได้ถึงขั้นที่จะออกมาใช้เป็นกฎหมายเลยยังไม่ได้ทำแต่ที่แน่ๆสวจ้องตาเป็นมันแล้วนะคะคุณสมชายแสวงการเนี่ยบอกเลยบอกว่าแบบนี้ถือเป็นการเอื้อหรือเปล่านายกรัฐมนตรีมาจากแสนสิริแล้วก็ทาง SC Asset ก็อยู่ในเครือชินวัตรด้วยแบบนี้เป็นการเอื้อหรือเปล่าเดี๋ยวจะมีการยื่นปปช.ให้พิจารณานายกรัฐมนตรีเนี่ยมีลักษณะในการเข้าข่ายที่จะทำผิดข้อใดข้อหนึ่งหรือเปล่านะก็จะยื่นมาตรา 170 เหมือนตอนที่จะยื่นถอดถอนนายกรัฐมนตรีจากกรณีแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบานนั่นไงเล่า ติดตามกันต่อไปก่อนหน้านี้เรื่องของการขายที่ดินให้ต่างชาติลุงตู่ก็พับโครงการไปแล้วเรื่องการปล่อยเช่าที่ดินให้ต่างชาติในยุคคุณเศรษฐาจะพับหรือไปต่อติดตามดูนะจ๊ะ